ลำดับถัดไปนะคะ เราจะมาเพิ่มคำอธิบายนะหรือคำสั่งนะคะในข้อสอบชุดนี้นะโดยการมาคลิกที่นะไอคอนตัวที่ 3 นี้นะคะลักษณะก็จะเป็นเหมือนมีตัว T เล็กและก็มีตัว T ใหญ่ค่ะ ชื่อว่าเพิ่มชื่อและรายละเอียดค่ะนี่จะพิมพ์คำว่าคำชี้แจงนะแล้วก็มาพรีวิวเพื่อแสดงตัวอย่างดูนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะขอนำเสนอผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านว่าในทุกๆครั้งนะคะที่เราเพิ่มเติมรายละเอียดอะไรลงไปนะคะเพื่อให้มีการตรวจสอบเช็คข้อผิดพลาดเราควรจะพรีวิวทุกครั้ง แต่ถ้าในอนาคตผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วอาจจะไม่ต้องทำอย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วก็ปิดหน้านี้ออกไป